เทพอสูรสายลมและสายฟ้าตามความเชื่อโบราณของชาวญี่ปุ่น มันคือตัวอะไรและเราจะวาดมันออกมาในรูปแบบไหน รับชมทั้งหมดได้ที่ ขอบคุณ fan art ที่ร่วมส่งกันเข้ามาด้วยนะครับ และสามารถส่ง fan art เข้ามาได้ที่ inbox ของแฟนเพจ Bonker Dog สวัสดีครับ นี่คือรายการ Bonker Art รายการที่เราจะมาวาดรูปให้เพื่อนๆดูกันครับ และวันนี้เราจะมาวาด Fujin และไรจิน เทพเจ้าแห่งวายุและสายฟ้าตามความเชื่อโบราณของชาวญี่ปุ่น ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีบนโลกเรานั้นเนี่ยมันยังไม่ก้าวหน้าเหมือนกับโลกในยุคปัจจุบัน ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินานาประการจึงอยู่เหนือตรรกะและความเข้าใจของมนุษย์โดยสิ้นเชิงทำให้ผู้คนทั่วโลกหลากหลายเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นชาติตะวันตกหรือชาติตะวันออก ต่างพากันตีความและทึกทักกันไปเองว่าปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศ หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งหมดนั้น เกิดขึ้นจากเหล่าทวยเทพที่อาศัยอยู่บนสวรรค์ เป็นผู้ดลบันดาลให้เกิดขึ้น เมื่อความเชื่อและแรงศรัทธาในทวยเทพนั้นแรงกล้า เหล่าพิธีกรรมและการบูชาเซ่นไหว้ในหลากหลายรูปแบบก็ตามมาเป็นขบวนครับ ซึ่งก็มีทั้งแบบธรรมดาแบบเบสิกยันไปจนถึงขั้นวิตถารเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งถึงแม้ในท้ายที่สุดเนี่ยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกฟ้าผ่าน้ำท่วม จะถูกวิทยาศาสตร์อธิบายได้หมดแล้วว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร แต่ตำนานความเชื่อที่ว่าเทพเจ้าเนี่ยเป็นผู้ดลบันดาลให้เกิดฝนตก ฟ้าผ่า น้ำท่วม ยันภูเขาไฟระเบิด มันกลับกลายเป็นเสน่ห์ที่น่าหลงใหลในโลกยุคปัจจุบันซะงั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตำนานความเชื่อเรื่องเทพเจ้าของชาวญี่ปุ่นครับ โดยเทพเจ้าที่มีพลังเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของชาวญี่ปุ่นนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่มากมายเลยนะ แต่ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงหน่อยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นจอมเทพคู่หูอย่างเทพวายุฟูจิน และเทพสายฟ้าไรจินครับ แล้วคู่หูจอมเทพสองตนนี้เนี่ยเขาเป็นใครกันมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง Fujin เนี่ยคือเทพแห่งวายุตามคติลัทธิชินโตของชาวญี่ปุ่นครับ ในบางตำนานเนี่ยก็บอกว่าเขามีใบหน้าคล้ายกับสุนัขจิ้งจอก แต่ร่างกายกลับเป็นมนุษย์ครับ บางก็บอกว่ามีใบหน้าคล้ายกับพวกยักษ์สา ประดับศีรษะด้วยหนังเสือดาว มีผิวกายสีเขียว บ้างก็ว่าสีน้ำตาล โดยเขาเนี่ยมักจะแบกถุงลมขนาดใหญ่เอาไว้บนบ่าอยู่เสมอครับ และมีพลังในการสร้างกระแสลม ในบางพื้นที่ของญี่ปุ่นนั้นเนี่ยสร้างภาพลักษณ์ของเทพ Fujin เอาไว้ให้เป็นเหมือนปีศาจหรือยักษ์สาที่คอยสร้างความเสียหายแก่ไร่นาและการประมงให้กับผู้คน ด้วยการโยกย้ายกระแสลมของเทพ Fujin หรือถ้าหากสายลมที่เกิดมาจากเทพ Fujin เนี่ยพัดผ่านเข้าสู่ร่างกายของใครก็ตาม คนคนนั้นเนี่ยจะเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไม่มีสาเหตุครับทำให้คนสมัยก่อนนั้นเนี่ยถึงกับต้องเอาฟางมามัดทำเป็นตุ๊กตาฟางแทนตัวเทพ Fujin แล้วทำพิธีถือเคล็ดปัดเป่าไล่ Fujin ออกไป พอทำพิธีเสร็จเนี่ยก็จะเอาตุ๊กตาฟางไปลอยน้ำฟิว ส่วนไรจินเนี่ยคือเทพแห่งสายฟ้าและสายฝน ตามคติลัทธิชินโตของชาวญี่ปุ่นครับ มีใบหน้าดุดันแข็งกร้าวราวกับอสูร มีผิวกายสีแดง ปรากฏตัวเฉิดฉายออกมาพร้อมกับกองไทโกะบนหลัง ที่มีสัญลักษณ์โทโมเอะประดับอยู่ ไม่ใช่เนตรวงแหวนนะเฮ้ย ในมือเนี่ยจะถือค้อนวิเศษเอาไว้ เมื่อไรจินตีกองบนหลังของมันผืนฟ้าก็จะเริ่มแปรปรวน จนเกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างบ้าคลั่ง แต่ใช่ว่าชาวญี่ปุ่นทุกคนเนี่ยจะมองว่าเทพไรจินเป็นความบ้าคลั่งของพายุฝนฟ้าร้องฟ้าผ่าเท่านั้นนะครับ เพราะชาวญี่ปุ่นอีกหลายคนเนี่ยก็มองว่าเทพไรจินคือเทพผู้ดลบันดาลฟ้าฝนสำหรับพืชผลทางการเกษตรด้วย ไหนจะตำนานเรื่องเล่าหลอกเด็กของเทพไรจินที่ผมอ่านแล้วก็แบบ เอ๊ะ มันยังไงกันนะ โดยไอ้ตำนานนี้เนี่ยมันเล่าว่าเมื่อใดก็ตามครับที่มีฝนตกฟ้าร้องอย่างบ้าคลั่งเหล่าเด็กๆทั้งหลายเนี่ยจะต้องปิดสะดือเอาไว้ให้ดี ไม่เช่นนั้นเนี่ยเทพไรจินจะลงมากินสะดือเว้ย ซึ่งเหตุผลที่ทำให้มีความเชื่อแบบนี้มันก็คงเป็นเพราะว่ามีการพบศพของคนคนหนึ่งที่ถูกฟ้าผ่าตาย โดยบริเวณสะดือของคนคนนั้นเนี่ยมีรอยไหม้ๆดำๆเหมือนกับสะดือเนี่ยถูกควักคนก็เลยเชื่อกันว่าอ้าวโดนฟ้าผ่าสะดือมีรอยไหม้เหมือนถูกควักต้องเป็นเพราะเทพไรจินแน่ๆโดยตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเทพ Fujin และไรจินนั้นมีอธิบายเอาไว้ว่า Fujin และไรจินนั้นเนี่ยทั้งสองต่างถือกำเนิดมาจากมหาเทพกับมหาเทวีผู้ทรงสร้างญี่ปุ่นครับโดยเทพ Fujin นั้นกำเนิดมาตอนที่มหาเทวีเนี่ยสูดหมอกยามเช้าเข้าไปแล้วเมื่อหายใจออกมาเนี่ยก็กลายเป็นเทพลม Fujin ครับส่วนเทพไรจินเนี่ยก็กำเนิดจากหนอนทั้งแปดตัวที่ไปเกาะตามตัวของมหาเทวีตอนนางตกสู่ปรโลกจึงกลายเป็นไรจินทั้งแปดและได้รับมอบหมายให้ปกปักรักษาพระธรรมของพระพุทธเจ้าครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเทพ Fujin และไรจินก็มีปรากฏอยู่ตามสถานที่ต่างๆมากมายทั่วญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นฉากพับภาพเทพสายลม Fujin และเทพสายฟ้าไรจินที่ถูกวาดเอาไว้ตั้งแต่สมัยช่วงเอโดะหรือช่วงต้นๆของศตวรรษที่สิบเจ็ดโดยศิลปินที่ชื่อว่าทาวารายะโซทัตสึประติมากรรมไม้ของเทพไรจินที่วัดซันจูซันเกนโดภาพงานศิลปะของไรจินบนแจกันดินเผาในยุคเมจิหรือรูปแกะสลักเทพ Fujin และไรจินที่วัดเซนโซจิอาซากุสะแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเทพ Fujin และเทพไรจินพิมพ์บอกพวกเราใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับและเมื่อภาพรวมทั้งหมดเสร็จสิ้นก็จะได้เทพวายุ Fujin และเทพสายฟ้าไรจินฉบับของบองเกอร์ด็อกครับ